ตรงนี้นะครับเป็นสถานที่ที่มีธนาคารกสิกรไทยของบ้านใต้ของ ประตูชัยนะครับ ก็จะมีไอศกรีมอยู่ทั้งราคาเท่าไหร่ครับคุณโอ
5,000 กีบครับ
เราสองคนก็มาถึงพระธาตุหลวงเวียงจันทน์นะครับ ตอนนี้ก็จอด ที่เป็นคนที่สร้างความ แข็งแรงให้
นอนเนาะเขาไปกินเบียร์มาเนาะ
นี่หอพักเหรอ
เขาไปกินเบียร์มาเนาะเขาก็นอนสวยมาแรงก็ไปออกไป
อ๋อก็คือวันศุกร์เนี่ย
เขาไปกินเบียร์
วัยรุ่นลาวก็คือไป
เที่ยว
กินเบียร์ไปสังสรรค์เพื่อนฝูง
แมน
แล้วก็คือนอนตื่นแบบบ่ายๆเลย
ไปต่ออีก
พอวันเสาร์ก็
ไปต่ออีก
ตื่นปุ๊บก็ไปเที่ยวต่อ
เออ
พอวันอาทิตย์ก็กลับมาซักผ้าทำนู่นทำนี่วันจันทร์ก็เปิดเรียนแม่นบอก
แมน
อ๋อมันเป็นอย่างนี้
อ๋อวันนี้คนก็เต็มเลย
อันนี้
เต็มเต็มคนหลายครับเสาร์อาทิตย์
อันนี้
เต็มเลยเนาะเต็มเลยเนี่ยเต็มตาเลยเนี่ย
อันนี้คือชีวิตปกติของเปิ้ลสมัยเรียนใช่ไหม
แมน
โอ้
เต็ม
ตรงนี้นะครับเป็นสถานที่ที่มีธนาคารกสิกรไทยของบ้านเรานะครับ มาเปิดเป็นสำนักงานนะครับ ตอนนี้นะครับก็ผมกับคุณอู๋นะครับ ก็กำลังพา เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ขึ้นไปชม ภายในประตูชัยแล้วก็ด้านบนนะครับ ถ้าขึ้นไปอยู่ด้านบนเนี่ย เดี๋ยวเราจะถ่ายมาให้ดูครับ
ทำไมครับ
จะเห็นวิวทิวทัศน์ประมาณไหน อันนี้นะครับก็ นักท่องเที่ยวก็มีพอสมควรนะครับ ในส่วนของทางชั้นล่างนะครับ ก็จะมี ร้านค้าขายของฝาก แบบเป็นสินค้าท้องถิ่นอย่างพวกธงชาติเสื้อผ้าหมวกอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ ปกติที่เราจะเห็นจาก จุดท่องเที่ยวต่างๆครับไม่ว่าในไทยหรือในลาวนะครับ เดี๋ยวเราแวะ ทานน้ำสักครู่นึงนะครับ ที่ลาวนะครับก็ยังมีเป๊ปซี่ขวดนะครับ ให้รับประทานได้ ผมสั่งเป๊ปซี่ขวดใส่น้ำแข็งไปราคา 6,000 ก็ คิดเป็นเงินก็ประมาณ15 บาทไทยนะครับก็ราคาไม่แพงนะครับ แต่ที่ลาวนะครับ รสชาติของน้ำอัดลมนะครับจะค่อนข้างต่างกันนะครับเป๊ปซี่จะออกหวานนะครับโค้กจะซ่ากว่านะครับต่างจาก ที่เมืองไทยนิดนึงนะครับ นี่ก็เป็นพวก งาน เกี่ยวกับเครื่องประดับเหรียญนะครับสินค้าที่ระลึกนะครับ อันนี้ที่คุณหนูจับดูเป็นน่าจะเป็นกระเป๋าที่ทำจากกะลามะพร้าวนะครับ
กะลาวะ เฮ้ย
อันนี้มัน น่าจะเกี่ยวกับไอ้เนี่ย
มีเครื่องรางด้วย
ภายใต้ของ ประตูชัยนะครับก็จะมี งานเกี่ยวกับ ศิลปะน่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหนุมานนะครับ ก็ค่อนข้างสวยงามแต่ว่าก็เก่านิดนึงนะครับ ครับก็ต้องขออภัยนิดนึงนะครับพอดีว่าจากการตรวจสอบตอนนี้นะครับ เขายังไม่ให้นักท่องเที่ยว
หลังจากโควิด
ขึ้นไปข้างบนนะครับตั้งแต่ช่วงน่าจะเป็นช่วงโควิดนะครับตอนนี้ก็คือ ยังไม่อนุญาตให้ขึ้นไปข้างบนแล้วก็ร้านค้าที่เราเห็นอยู่ข้างล่างเนี่ยก็คือร้านค้าข้างบนที่เขาให้ย้ายลงมานะครับก็ขออภัยแฟนๆด้วยนะครับที่ไม่ได้พาไปชม ความสวยงามบน ยอดวิวของ ประตูชัยนะครับตอนนี้เราเดินทางมาข้างๆตรงนี้มี สำนักงานนายก สำนักงาน นายกรัฐมนตรีนะครับก็ คล้ายๆสำนักนายกบ้านเรานะครับก็อยู่ใกล้ๆอยู่ติดกันเลยครับก็อาคารเขาก็ก่อสร้างได้สมเกียรติคณะรัฐมนตรีของเขานะครับก็ ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ดูอลังการนะครับ เดี๋ยวหลังจากตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพา ไปที่ วัดพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ต่อนะครับ เดี๋ยวตามกันไปเลยครับแต่ตอนนี้นะครับ พี่ก้องนะครับรถยางแตกครับก็เลยยังไม่ได้มาเข้าเฟรมนะครับตอนนี้ไปหาที่ป่ายาง ตอนนี้เราก็มานั่งรอพี่ก้องอยู่ที่ ตรงหน้าประตูชัยนะครับ ก็รับประทานไอศกรีมอยู่ทั้งราคาเท่าไหร่ครับพี่หมู
5,000 กีบครับ ประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณณเรทตอนนี้
ณตอนนี้
ประมาณ 10 กว่าบาทนะครับ ประมาณ
12 บาท
12-13 บาทครับ เรทณวันนี้เดี๋ยว ผมยังไม่ทราบนะครับ แต่เมื่อวานแลกได้ เรทดีก็คือ 427 นะครับ แง่ของแบบ ภาพรวมว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้นะ
ไม่ถ่ายวนเหรอ
ตายดิ ตอนนี้ครับเราเดินทางออกจากประตูชัยนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปที่วัด พระธาตุหลวงเวียงจันทน์นะครับ ตามไปครับ ตอนนี้ครับพี่ก้องไปเปลี่ยนรถมาแล้วครับ ก็เอา PCX มาแหมรู้สึกจะ
เท่เลยครับ
เหมาะนะครับใส่เสื้อแก๊งทัวริงของเขาด้วยนะครับ แก๊งผู้เราบันเทิงนะครับใครรู้จักบ้างครับ ประตูชัยเป็นไงบ้างครับ
ร้อนครับ
ตอนนี้นะครับเราสองคนก็มาถึงพระธาตุหลวงเวียงจันทน์นะครับ ตอนนี้ก็จอดรถอยู่ข้างๆพระธาตุหลวงนะครับ นี่ครับ ความงามของพระธาตุหลวง ตอนนี้อากาศครึ้มๆครับ เมื่อสักครู่มีฝน ตกลงมาเล็กน้อยนะครับ ก็เมฆก็จะ ครึ้มๆนิดนึง เดี๋ยวเราจะพาไปชมรอบๆพระธาตุหลวงนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างตามไปเลยครับ ข้างหน้าทาง เข้านะครับ ก็จะเป็นของฝากเหมือนทุกที่ที่เราไปนะครับ ก็จะคล้ายๆกันนะครับที่ลาว มื้อนี้ เราก็เข้ามาข้างในแล้วนะครับ จะพาเดินชมบรรยากาศนะครับ ก็ ค่าเข้านะครับ ก็ถ้าเป็น คนลาวนี่ครับอยู่ที่ 5,000 กีบ ถ้าเป็นคนต่างประเทศ ก็คือคนไทยคนต่างชาตินะครับเสียอยู่ที่ 30,000 แบบ 30,000 กีบ ก็คือเรทปัจจุบันก็จะประมาณ 75 บาทนะครับณวันที่ วันนี้ครับ 27
วันนี้ก็จะเงียบๆหน่อยครับนักท่องเที่ยวค่อนข้างน้อยนะครับภายใน ปกติ ช่วง2 ปีกว่าที่เคยมานะครับก็ ประมาณ3 ปีใช่ เมษา1 ปีก่อนโควิดนี่ ตรงจุดนี้จะมีเหมือนว่าเป็นพระพุทธรูปนะครับให้เราไหว้แล้วก็ ใส่เงินใส่อะไรนะตอนนี้ก็ น่าจะเป็นด้วยสถานการณ์โควิดนะครับก็ทำให้ เขา เก็บ ไปครับอันนี้เป็นภาพ วาดเรื่องราววัฒนธรรมของประเทศลาวนะครับ
เหมือนกับ เขากำลัง สร้างกำลังบูรณะ
นี่ครับก็จะเป็นเรื่องราวใน ยุคต่างๆของสปป.ลาวนะครับนี่นะครับอย่างนี้ก็จะเป็น ศาลาพันห้องนะครับThousand Pavilion Built in 1957 ก็คือ ศาลาพันห้องเนี่ยถูกสร้างขึ้นในปี 1957 นะครับ ก็จะเป็น รูปภาพวาดที่บอกเรื่องราวนะครับ อย่างตรงนี้นะครับก็ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ รูป มันจะเป็นรูปวาดสีน้ำมันของพระเจ้า ชัยเชษฐาธิราชนะครับ ก็คือเหมือนว่าเอา ผ้ามาทอดเหมือน เราทอดกฐินที่บ้านที่ไทยนะครับก็ในปี 1560 ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนว่า ใบเสมานะครับน่าจะเกี่ยวกับคล้ายๆพวก เกี่ยวกับคล้ายๆเหมือน ไอ ผมใช้คำว่าอะไรเดีย เกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์ที่มาจากสถานที่ยุคเก่าๆที่ สมัยรุ่น 400-500 ปีที่แล้วนะครับ ก็จะเอามาตั้งโชว์แต่ว่า ห้ามนักท่องเที่ยวมาจับนะครับใครมา เดินชมก็ รักษากฎระเบียบด้วยนะครับ รอบๆพระธาตุนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปให้ขึ้นไปสักการะ รู้สึกจะมีทุกมุมนะครับ 4 มุม เมื่อกี้ผมเดินผ่านมาผมก็ลืมสังเกตนะครับ ก็ มีดอกไม้ธูปเทียนปกติแล้วก็ตู้ทำบุญนะครับ ก็ อันนี้เป็นคาถาที่ ไว้บูชาพระธาตุหลวงนะครับ ก็ ถ่ายมาให้ดูกันคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเราเดิน วนไปอีกฝั่งครับ <laughs> อ๋อฝั่งนี้ปิดนะครับ ก็ ครบแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว พาเดินออกไปดูนี่ครับ ตรงนี้เป็น อนุสาวรีย์ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ของ อนุสาวรีย์ บอ เป็น พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ เมื่อสักครู่ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็จะมีจุดสักการะ บูชานะครับ ก็ จะคล้ายๆ บ้านเราที่มีอนุสาวรีย์เพื่อเชิดชูเกียรติให้แก่กษัตริย์ ที่เป็นคนที่สร้างความ แข็งแรงให้ประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยุคไหนอย่างของไทยก็ สมเด็จพระนเรศวรพระเจ้าตากอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ ให้ดูกันคร่าวๆนะครับ ก็ ค่อนข้างสวยงามนะครับ แล้วก็วิวข้างหลังนี่ จะเห็นพระธาตุหลวงอยู่นะครับ ก็ ถ้าแสงดีๆก็เป็นจุดหนึ่งที่แบบสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันต่อครับ เมื่อกี้ก็ ขอพรไปนิดนึงนะครับ ก็ไม่ขออะไรมากครับก็ ส่วนตัวผมนี่ก็คือหลงไหลในประเทศแล้วก็วัฒนธรรมลาวครับ ก็อยากมีโอกาสมาอยู่กับท่าน มา เที่ยวมาอะไรบ่อยๆนะครับ ก็ ประเทศลาวเป็นประเทศที่ ผมว่าน่าอยู่นะ แต่ว่าก็คือแล้วแต่ว่าเฮ้ยแต่ละคนมีชีวิตมีไลฟ์สไตล์ยังไง ส่วนผมนี่ก็คือจะชอบ เป็น slow life หน่อย ก็ จะค่อนข้างชอบ ในวิถีของประเทศลาวนะครับ ก็แต่ว่าจะชอบอยากไปอยู่คือ หลวงพระบางนะครับ ด้วยอากาศด้วย scenario ด้วยอะไรต่างๆ ก็ ขอพรจากท่านนะครับก็มาดูกันว่าอนาคตนะครับ สิ่งที่ผมขอมันจะเป็นจริงหรือเปล่านะครับ ตอนนี้นะครับเราเดินมาเจอคุณอู๋แล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ คุณอู๋ไม่ได้เข้าไปนะครับ ก็ มานั่งรออยู่ที่รถกับพี่ก้องนะครับ อากาศ ร้อนๆชื้นๆหน่อยนะครับ
อ้าวข้างหลังมีทางออกเหรอ
มันออกได้ทุกด่านทุกทาง
อ๋อ
ตอนนี้นะครับก็คุณอู๋ก็ มีหน้าตาที่วิตกกังวลพอสมควรนะครับ เพราะว่า เหมือนยังไม่อยากกลับ ประเทศไทยครับ ไม่รู้ว่า
ใช่เหรอ
ชอบในบรรยากาศชอบใน อาหารชอบใน ผู้คนที่นี่หรือเปล่านะครับ ดูหน้าเศร้าๆนะสังเกตดูนะครับ
ใช่เหรอ <chuckles>
ถ้ามีโอกาสจะมาเที่ยวลาวอีกไหมครับ
ก็มาได้ครับ
พี่ก้องว่าไงครับ
สวยงามดี
พี่ก้องอยากมาเที่ยวลาวอีกไหมครับ
อยากครับแต่ถ้ามาคราวหน้าต้องมาหน้าหนาวครับ กูร้อนครับ มากเลยครับ
ตอนนี้ครับเรากำลัง เดินทางไป ที่ห้างเวียงจันทน์เซ็นเตอร์นะครับ ว่าจะไปดูว่าบรรยากาศ ในห้างหลังจากสถานการณ์โควิดคลี่คลายนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวตามมาชมกันเลยครับ อันนี้เป็นบรรยากาศในเวียงจันทน์เซ็นเตอร์นะครับ ห้างสรรพสินค้า ของลาวนะครับ ตอนนี้ครับก็ ขับรถ เล่นยามค่ำคืนนะครับ ในนครหลวงเวียงจันทน์นะครับ รถก็ยังค่อนข้าง หนาตาอยู่นะครับ ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ ว่า